นี่นะครับผม วิ่งทุกวันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ขอวิ่งด้วยครับ ผมเหนื่อยครับ มุ่งหน้ามาแล้วนะครับ
นี่นะคะ ก็จะได้เดินแล้วนะคะ เหมือนรีบมากๆเลยนะคะ คำหมื่นของเราเหมือนรู้นะคะ ว่าจะไปไหนนะคะ มุ่งหน้าไปทางบ้านสีนวลนี้ไม่ต้องสั่งนะคะ แม่ๆเดินเองนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปบ้านสีนวลเราก็เจอบ้านของคุณยายบุญมีนะคะ คุณยายบุญมีเห็นเจ๊หมื่นหันหน้ามองเลยนะคะ ดูนะคะแม่ๆน่าสงสารไหมคะ ดูหันหน้ามามองคำหมื่นของเรานะคะแม่ๆ คำหมื่นของเราไม่แวะเลยนะคะ เดินผ่านเฉยเลย นี่นะคะ เป็นประตูทางเข้าบ้านของคุณยายบุญมีนะคะ นี่นะคะ แต่คำหมื่นของเราไม่แวะนะคะ ไม่แวะนะคะ เพราะว่ามุ่งหน้าจะไปหาสีนวลอย่างเดียวเลย นี่นะคะ เริ่มจำเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้ว นู่นนะคะแม่หลังคาแดงๆยังอีกอยู่ไกลนะคะ อ้าวเป็นอะไร ควานโต้งจะลงแล้วนะคะแม่ๆ ให้เดินเองเลยนะคะ เอาวิ่งเดินเดิน
จำแล้วนะครับ ผมจำแล้วจำแล้ว ตั้งหน้าตั้งตามากเลยเพราะว่าเขาห่างกันหลายวันมากๆเลยนะครับ ผมหลังจากที่นะครับ เราหยุดพักนะครับ หยุดพักขายผลไม้ ทำการสะอาดบ้านพังคำหมื่นนะครับ ผมวันพรุ่งนี้นะครับพวกเราก็จะเริ่ม ไลฟ์อีกนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผม ก็จะเจอกันได้อีกนะครับ ผมเพราะว่าวันนี้ห่างกัน ประมาณ3 วันแล้วนะครับ ผมที่ยังไม่ได้เจอกันนะครับ แต่ว่าไปแห่งานด้วยกันนะครับ ผม แต่ว่าเรามาพักงานตอน วันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะครับศุกร์นะครับ ไม่เจอกัน ไปออกก่อนเลย เบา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  นี่นะครับผม วิ่งทุกวันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ขอวิ่งด้วยครับผมเหนื่อยครับ มุ่งหน้ามาแล้วนะครับ เบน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  โอ้มาถึงก็ฉี่ราดเลยครับ ไม่ได้มานานนะครับผม ตั้งแต่เริ่มขายผลไม้ครับ วันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ ดีใจมากๆเลยครับผมดูปากันดีใจมากๆเลยนะครับ
อาบน้ำยังไม่เสร็จรีบวิ่งอย่างเดียวนะคะแม่ๆจะไปหาสีนวลอย่างเดียวนะคะน้ำก็ยังไม่อาบยังไม่เสร็จนะคะ ไม่ถูนะคะแม่ๆไม่ถูจะไปหาสีนวลสนใจสีนวลอย่างเดียวนะคะไม่เหมือนพี่ดาวนะคะแม่ๆไม่เหมือนพี่ดาวนะคะพี่ดาวนี่โอ้โหไม่สนใจเพื่อนนะคะ ดูนะคะดูนะคะจะมาหรือเปล่า จะไปไหน ดูค่ะคำหมื่นของเรา มาแล้ว <laughs> เป็นอะไร <laughs> ดื้อนะคะดื้อเหมือนเด็กๆเลยนะคะคำหมื่นของเราวันนี้เป็นอะไร มีโวยวายด้วยนะคะแม่ ไม่ฟังควานโต้งแล้วนะคะแม่ ดูคำหมื่นของเรานะคะ ยิ่งกว่าเด็กนะคะ ยิ่งกว่าเด็ก 12 ปีอีกนะคะ วันนี้ดื้อกว่าแพรวาอีกนะคะแม่ๆ คำหมื่นของเรา อ่ะ ยังไง ยังไง จะยังไง ไม่ถูก็ไม่ถูนะคะ คิดถึงเพื่อนอย่างเดียวนะคะแม่ๆ โอ้ยวิ่งหางชี้ฟ้าเลยนะคะ โอ้ยคำหมื่นเนาะ ขอแค่ให้ได้อยู่กับเพื่อนซี้ก็พอนะคะแม่ๆ ไม่รู้ว่าเขาจะรักกันยังไงก็ไม่รู้นะคะ
นี่มาเล่นสีนวลนะครับ มาบอกกะว่าจะมาให้ถูเสาด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ยอมถูนะครับ ไม่ยอมถู เพราะว่ายังห่วงสีนวลนะครับผม ก็เลยไม่สนใจถูเลยนะครับ ไม่สนใจเสาที่เราสำหรับเอาไว้ให้ถูนะครับ อาบน้ำให้แล้วก็ไม่ยอมถูนะครับ เพราะว่าห่วงสีนวลนะครับ ห่วงสีนวล รักกัน รักกันครับ คิดถึงกันมากเลยนะครับผม ไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วันนะครับ รักกัน รักกัน ร้องกันใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็ได้พาทุกท่านทุกคนมาชมนะครับผม มาชมความน่ารักนะครับ สำหรับสาวรุ่นใหญ่ คำหมื่นและก็สีนวลนะครับผม วันนี้นะครับ พามาชมความน่ารักสาวรุ่นใหญ่นะครับ หลายท่านนะครับ อาจจะชอบแบบนี้เพราะว่าทำให้ช้างนะครับ คือเป็นการผ่อนคลายนะครับ เป็นการผ่อนคลายของช้างนะครับ เราไม่ได้จำกัดพื้นที่ตลอดนะครับ ผมเรามีให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขาบ้างนะครับ ผม เขาจะได้ไม่เครียดนะครับ ผมจะได้ไม่เครียดแล้วก็จะได้มีความสุขด้วยนะครับ ผมไม่เหงาไม่ซึมนะครับ เห็นช้างเราร่าเริงเราเองก็ดีใจนะครับ ผมก็หลายท่านนะครับ อยากเห็นนะครับ ผมว่าบรรยากาศแบบนี้ผมก็ได้พามาให้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพังคำหมื่นศรีนวลนะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ช่วยกันเมตตานะครับ บ้านพังคำหมื่นนะครับ จนตอนนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ อีก2 วันนะครับ ผมก็สามารถเข้าไปอุดหนุนผลไม้กันได้เลยนะครับ ผมแม่ FC ทุกท่านทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ผมคนโต้งต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ